สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ SebaraZ ในเกม Minecraft กับซีรีส์ชีวิตรอดใน part ที่ แปด นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีปัญหากับ creeper ที่อยู่ด้านบนนะคะ คือหมิวไม่รู้จะจัดการมันยังไงนะคะ เพราะว่า <laughs> โอ้ยมันเกิดไปได้ไงวะเนี่ย คือหมิวก็ลืมไปปักไฟด้านบนเลยนะคะ โอเค แล้วก็นอกจากจะมีตรงนี้อยู่หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมมันมีตรงนี้ด้วยนะทุกคน มันมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ <laughs> มันมีอยู่บนนี้สองตัวนะคะ คือมันมีเพื่อนๆคนหนึ่งเขาสังเกตเว้ยว่าคลิปของหมิวเนี่ยมันมี creeper อยู่บนนี้นะคะ ซึ่งหมิวก็นะมาดูมันก็มีจริงๆนะคะทุกคน แล้วหมิวก็ไม่กล้าขึ้นไปจัดการกับมันนะคะ เพราะว่าหมิวกลัวมันจะ <laughs> ระเบิดลงเข้าหมิวพังไงหมิวก็เลยแบบไม่กล้าไปยุ่งกับมันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาต craft กล่องมานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าของเนี่ยจะรกเต็มตัวไปหมดแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ถามว่า part นี้เนี่ยหมิวจะมาทำอะไรนะคะ คือ part นี้เนี่ยหมิวคิดว่าจะไปลองออกสำรวจโลกกันนะทุกคน คืออ่าบริเวณรอบบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมี biome อะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หมิวจะลองไปแบบเดินดูไปสำรวจนะคะ เผื่อจะเจอแบบ biome ป่า jungle หรือว่าเจออะไรต่างๆนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าหมิวก็ยังไม่เคยแบบออกไปสำรวจแบบจริงจังเลยนะทุกคน คิดว่าจะออกสำรวจไปทางทิศนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าทิศนี้เนี่ยหมิวยังไม่เคยไปเลยนะคะ อันนี้เป็นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรโผล่หน้ามาแวบๆค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว creeper อีกแล้วนะคะหมิวไม่อยากไปยุ่ง โอ้โหข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ไปค่ะ เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางค่ะ โอเคหมิวไม่อยากไปเสี่ยงอะไรกับมันมาก โอ้โห ในน้ำก็มีอีกนะคะ <laughs> คือแบบหมิวนี่ไปตรงไหนก็เจอแต่น้องเขียวนะคะทุกคน อ๋อมีน้องๆคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาบอกว่าพี่หมิวอยู่ตรงไหนน้องเขียวก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมหมิวบอกแล้ว <laughs> เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย เดินทางไปเรื่อยๆแบบไม่มีแบบแผนอะไรเลยค่ะทุกคน คือคิดจะมาสำรวจก็คือสำรวจนะคะ <laughs> แล้วหมิวก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ยว่าหมิวมาทิศอะไรนะคะ คือตรงไหนที่หมิวยังไม่เคยไปหมิวก็จะไปตรงนั้นนะคะ เอิ่มแล้วก็ข้างหน้าเหมือนจะเป็นมหาสมุทรกว้างเลยนะทุกคน รู้สึกมีแววว่าเราจะได้ออกทะเลกันนะคะ โอเคนะ เพื่อการสำรวจพื้นที่นะคะ เราก็ยอมออกก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอดูพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยมันจะมีแต่พวกป่าไม้ขาวนะคะ แล้วก็มีพวกป่าไทกงไทก้าอะไรอย่างนี้ซึ่งหมิวคิดว่าจะเดินทางไปยังนะทิศตะวันออกดีกว่านะคะทุกคน โอเค ทิศตะวันออกก็ข้างหน้าเราตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะผู้ชมปะข้างหน้านี้เราจะเจออะไรบ้างนี่คะก็มาติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะคะทุกผู้ชม คือหมิวก็ไม่รู้ไงเราก็มาเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะเหมือนการเดินทางครั้งนี้เหมือนจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คือแถวนี้หมิวก็ไม่เคยมาก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะคะเนี่ยโหคือสวยมากนะคะ แล้วก็มีน้ำตกตรงนั้นด้วยนะคะ จุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือการตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ คือเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะเจอพวกป่า jungle หรือไม่ก็ปราสาทใต้น้ำก็เป็นได้นะคะ คือเดี๋ยวเราก็ นะ ต้องเจออะไรสักอย่างแล้วแหละทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทิศตะวันออกเนี่ย คือหมิวยังไม่เคยมาเลยนะคุณผู้ชม หมิวก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราต้องลองไปดูกันนิดนึงนะคุณผู้ชมว่าทางทิศตะวันออกเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนั้นมันจะมีเกาะด้วยนะคะ เอ๊ะเจอเกาะแล้วนะคะ แต่ว่าหมิวเคยมาหรือยังคะ เหมือนจะเคยมาแล้วนะหมิวจำได้แบบมันมันมันคุ้นๆสถานที่อะค่ะทุกคน
นายคิดไปเอง
เหมือนจะเคยมาแล้วหรือเปล่านะคะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บเรือแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะ ไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนแล้วนะคะ จังหวะนี้ก็เดินลงไปเรื่อยๆอย่างเดียวแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้านั้นเป็นทะเลทราย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรคะตรงนั้น เอ๊ะ คืออะไรคะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นหมู่บ้านบีซีนะทุกคน ใช่หรือไม่ เดี๋ยวนะ ต้องเดินไปดูใกล้ๆแล้วนะคะ นั่นไงทุกคน หมิวว่าแล้วต้องเป็นหมู่บ้านบีซีนะคะ ซึ่งขอมันฝรั่งได้ไหม <laughs> หมู่บ้านนี้มันจะมีมันฝรั่งให้หมิวไหมคะ โอ้ แต่ว่ารู้สึกว่าทรัพยากรบีซีมันมันจะเยอะมากๆเลยเนี่ย มันทำให้หมิวแหลกได้เลยนะเนี่ย โอ้โห หมู่บ้านนี้มีแต่แครอทค่ะทุกคน ไม่มีมันฝรั่งให้หมิวเลยนะคะ โอ้โห จบกันนะคะจังหวะนี้ โอเค ไม่มีมันฝรั่งไม่เป็นไรคุณผู้ชม แต่ว่าดูสิคะทุกผู้ชม หมู่บ้านเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้มันจะต้องมีของให้หมิวโดบ้างแล้วล่ะนะ <laughs> มันจะต้องมีสักสองสามหลังแล้วล่ะค่ะทุกคนที่มันจะมีของให้หมิวได้โดนะคะทุกคน อาหารชั้นดีของเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ใช่ทุกคนนี่คือฟางข้าวนะคะ ก็เก็บมาเลย <laughs> โอเค เป็นอาหารโปรดของเราเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นะ พอขโมยเสร็จปุ๊บก็ใส่ไว้เหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห เราเป็นคนที่แบบเป็นคนดีนะผู้ชมเราไม่ขโมยของชาวบ้านอยู่แล้วนะคะ ใช่เราจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยคะ ชาวบ้านเขาก็มีหัวใจ
อีตอแหล
โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นบันไดวน <laughs> มันจะขึ้นไปสูงสุดแค่ไหนคะเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ อุ้ยแล้วก็ตรงนี้มีกล่องนะคะ แล้วก็โอ้โห อาหารค่ะทุกคน โอเค ถือว่าดีอยู่นะคะ แล้วก็ข้าวมานิดนึง แล้วก็เอาหนังสือมาด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะคะโอ้เป็นหอคอยนะเหมียวก็ว่าอยู่ทำไมมันสูงขนาดนี้ แล้วเราก็สามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ โอเค งั้นนะ ไหนๆก็เราขึ้นมาแล้วค่ะ ก็นอนแม่งตรงนี้เลยละกัน <laughs> โอเค ง่ายดีนะคะ กระโดดลงไปเลยแล้วก็ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยนะคะ วิธีการลงแบบ easy แล้วก็เลือดไม่ลดด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เหมือนจะมีของนะคะ ก็สังเกตง่ายๆค่ะ บ้านไหนที่มันมีลาวาอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ มันจะต้องมีกล่อง เอ้ย เราได้ diamond นะคะ แล้วก็ได้มี saddle ด้วยนะคะ โอเค เก็บไว้ให้หมดเลยค่ะ <laughs> โอ้ my god ได้ diamond มาสี่เม็ดนะคะ แล้วก็ได้ชุดเกราะมา ว้าว สุดยอดไปเลยนะคะ ก็มาหมู่บ้านนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคน โอเค ได้เวลาบอกลาหมู่บ้านอันแสนโชคดีอันนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะพวกนายสำหรับเพชรสี่เม็ดนะคะ ที่ให้เรามาก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ see you again นะจ๊ะหมู่บ้าน <laughs> โอเคไปมุ่งหน้ากันต่อนะคะทุกคนไปค่ะไม่รู้ว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอหมู่บ้านไปเมื่อกี้ก็เจอรังโจรด้วยนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะทุกคน เพิ่งเดินออกมาจากหมู่บ้านไม่ได้ไกลมากเลยนะคะก็มาเจอกับรังโจรแล้วนะคะทุกคนจุดมุ่งหมายหลักของเราในการบุกรังโจรครั้งนี้นะคะก็คือต้องการแค่ของอย่างเดียวนะคะ <laughs> ไปค่ะทุกคนไปเราไม่ต้องกลัวอะไรเด้อทุกคนโจรมันก็แค่แบบโจรกระจอกกระจอกนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหมใช่ไหมคะฮัลโหลสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะคะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หมิวยังไม่พร้อมค่ะทุกคนเดี๋ยวนะขออนุญาตวิ่งหนีก่อนละกันนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวมันตามหมิวมาขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะวิ่งก่อนค่ะหมิวยังไม่พร้อมของหมิวยังไม่พร้อมแป๊บนึงแป๊บนึงนะเราไม่ว่านายกระจอกแล้วก็ได้เราพวกนายให้อภัยเราเถอะมันมีเพื่อนๆคนนึงเขาบอกว่าให้หมิวเนี่ยคาบโล่ไว้ด้วยใช่ไหมเออซึ่งหมิวลืมไปได้ยังไงนะคะทุกคนโอเคซึ่งหมิวบอกไว้ก่อนเลยนะว่าหมิวไม่ชอบใช้โล่นะคะแล้วหมิวก็ใช้ไม่เป็นนะคะ <laughs> ใช้ไม่เป็นจริงนะคะทุกคนโอเคเราได้โล่มาเรียบร้อยในเมื่อเราเผชิญหน้ากับมันไม่ได้นะคะเราก็นะต้องใช้วิชาปวกแล้วค่ะทุกคนวิชาการขุดเจาะนะคะ <laughs> ก็นี่ค่ะมาข้างหลังตรงนี้นะคะเฮ้ยมันเฝ้าอยู่ตรงนั้นเว้ยมันคิดว่าเราจะมาตรงนั้นใช่ไหมเราไม่โง่ไปตรงนั้นหรอกนะ โอเคแล้วก็เออขุดเจาะไปตรงนี้เลยนะคะโอเค easy มากๆนะคะแล้วก็ปะเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปได้แล้วนะคะตรงนี้เป็นบอสใช่ไหมคะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะนะบอสก็แค่แบบบอสโง่ๆนะเออเรียบร้อยแล้วก็ โอเคของกากนะคะไม่เป็นไรค่ะทุกคนในเมื่อเรามาแล้วก็นะต้องขโมยไปให้หมดนะคะก็เก็บไปแค่นี้ก็พอนะทุกคนแล้วก็ลงก็เออลงแม่งอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะไปค่ะทุกคนวิ่งแล้วค่ะ <laughs> การขโมยของนะคะถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะเอ้ยเราเจออะไรแปลกๆอีกแล้วค่ะคือมันเป็นเอ่อประตู Nether ร้างใช่ไหมคะเห็นไอ้บล็อกแดงๆค่ะน่าจะเป็น Nether ร้างเนาะโอ้ยดีเลยค่ะก็นะถัดจากหมู่บ้านก็มาเจอรังโจรถัดจากรังโจรก็มาเจอประตู Nether ร้างนะคะโอ้โหอะไรมันดีขนาดนี้คะเนี่ยโอเคจริงด้วยค่ะประตู Nether ร้างนะคะไหนเดี๋ยวเราลองดูในกล่องนี้เสียผู้ชมว่ามันจะมีอะไรนะคะก็โอ้โหเป็นชุดเกราะแล้วก็เครื่องมือที่ทำมาจากทองนะคะซึ่งถามว่ามันดีไหมก็ไม่เชิงว่าดีนะแต่ก็เก็บๆไปเถอะทุกคนเพราะว่ามันก็นะไหนๆเราก็มาแล้วก็ต้องเก็บๆไปนิดนึงนะคะไปค่ะทุกคนออกเดินทางกันต่อนะคะคือ part นี้ไม่มีอะไรเลยนะผู้ชมนอกจากการเดินทางอย่างเดียวนะคะแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปค่ะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะทุกคนคุ้มอยู่ที่ได้ diamond มาสี่เม็ดแล้วก็นอกนั้นก็เกลือโอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะพิกัดด้านบนโอ้โหคือไกลจากบ้านเรามากๆเลยนะคะก็ เวลากลับนี่ก็คงจะตายกลับอย่างเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเดินทางกลับนี่มันก็เดินทางได้คุณผู้ชมแต่ว่าหมิวขี้เกียจนะคะ อืมใช่หมิวขี้เกียจมากๆ เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนจะเป็น iceberg ใช่ไหมคะ เป็นภูเขาน้ำแข็ง เอ้ย ไหนลองไปดูสักครู่สิคะ อาจจะเจอหมีโคราก็ได้ เอ้ยหมีหมีขั้วโลก ตอนแรกหมีคิดว่าจะแวะมาทักทายหมีขั้วโลกนะคะ แต่ก็ดันมาเจอน้อง maid ด้วยนะคุณผู้ชม ก็เป็นน้อง maid ตาสีแดงใช่ไหมคะตัวนี้ โอเค แล้วหนูมาทำอะไรตรงนี้คะลูก ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่โซนทะเลเขตอบอุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าข้างหน้านี้เหมือนจะมีปะการังด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ โอ้โห คือแถวบ้านหมิวค่ะ มันไม่มีอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีน้องปลาโลมานะคะทุกคนว่ายวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราด้วยนะคะ เราก็ยังคงออกเดินทางไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ก็ยังไม่เจอของอะไรที่มันแบบดีเลยนะคุณผู้ชม ยังไม่เจออะไรที่มันแบบว้าวเลยอะทุกคน เออ นั่นแหละ คือไม่รู้ว่าชาตินี้มันจะเจอไหมคะเนี่ย ไอ้พวกปราสาทหรือว่าพวกเอ่อป่า jungle อะไรเงี้ยค่ะ หมิวอยากเจอมากๆ
A few moments later.
เอ้ย เจอปราสาทด้วยนะคะ โอ้ my god นะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจหน่อยดีค่ะคุณผู้ชมว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้างนะคะ วิชาการปลวกวิทยาคมนะคะ มาค่ะ <laughs> ขุดเจาะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะเนี่ย เหมือนจะเป็นแค่แบบปราสาทธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรให้เราเลยนะคะ อืม ใช่นะคะทุกคน โอ้โห แล้วจะแวะมาขุดทำไมคะเนี่ย ไปต่อค่ะ เฮ้ย ข้างหน้านั้นทำไมมันแดงๆอะไรเถือกขนาดนั้นคะน่ะเฮ้ย เหมือนจะเป็นอันนี้ เหมือนจะเป็นไบโอมดอกป๊อปปี้ใช่ไหมคะ ที่มันจะมีแบบดอกป๊อปปี้แบบเต็มเกาะไปหมดเลยนะคะ เฮ้ย น่าสนใจนะคะทุกคน ท่านผู้ชมดูความเยอะของดอกป๊อปปี้นี่สิคะ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้คะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วดูข้างหน้า ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะดอกป๊อปปี้ โอ้โห เดี๋ยวสุดยอดจริงๆนะคะไบโอมนี้ คือจะบอกว่าน่าอยู่ไหม คือมันก็น่าอยู่นะผู้ชม คือมันก็สวยดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้อยู่ อยู่ไหม หมิวบอกเลยนะคะว่าไม่นะคะ <laughs> เพราะว่าจะสร้างอะไรอย่างนี้มันก็ลำบากค่ะ มานั่งลำบากทุบดอกมงดอกไม้อะไรอย่างนี้มันก็นะ อย่างที่บอกไปแล้วก็ข้างหน้าเป็นไบโอมซากุระนะคะ แล้วก็เฮ้ย เป็นไบโอมใหม่อีกแล้วนะคะ ไบโอมนี้แถวบ้านหมิวไม่มีนะคะ ไอไบโอมต้นไม้สูงๆตรงเนี้ย